ครับผมสวัสดีครับในคลิปนี้นะฮะเป็นคำถามที่ ยอดนิยมเลยนะฮะที่ถามเข้ามาว่า PWM เนี่ย ควรจะตั้งโวลต์ตั้งกระแสไว้เท่าไหร่นะครับผมตัวนี้ผมจะมาวัดให้ดูเลย นะฮะ ว่า มันได้ประมาณเท่าไหร่แล้วเราควรจะตั้งไว้ประมาณเท่าไหร่หรือต้องตั้งเผื่อไว้เท่าไหร่ ตอนนี้มีแบต2ลูกนะฮะ แบต2ลูกเนี้ย มารอดูวัด มาวัดผมจะวัดให้ดู จากการชาร์จ2ตัวนะฮะ เริ่มที่ตัวนี้ก่อน นะฮะเป็นแบตในคลาสของ ตัว NS 60นะฮะเหมือนกัน ก็คือจะเดินกระแสไว้ที่5แอมป์ นะครับผม เพราะโดยปกติการชาร์จการกระตุ้นนะฮะหรือการฟื้นฟูเนี่ยเราจะใช้กระแสเป็นหลัก แรงดันเราจะไม่ได้ดูนะฮะเราจะดูที่กระแสเป็นหลักก็คือ5 10% 15% และ 20% นะครับ ตัวนี้เราจะใช้อยู่ประมาณ 10% นะครับแล้วเรามาดูแรงดันกัน นะครับว่าได้เท่าไหร่ ครับตัวนี้จะวัดที่แบตก่อนนะฮะ ไฟที่ลงมาที่แบต 16 นะ 16.28 โวลต์นะครับผม 16.28 โวลต์ เดี๋ยวเราไปวัด ไฟที่ switching จ่ายให้ PWM นะฮะดู ว่ามันมากี่โวลต์นะครับผม เห็นไหมครับ 18 โวลต์ 18.07 โวลต์ นะฮะถ้าเราตั้งไว้ที่ต่ำๆเนี่ยกระแสอาจจะไหลไม่ถึง 5 แอมป์ นะครับแต่ถ้าเราอยากจะให้มันวิ่ง กระแสวิ่งเกิน 5 แอมป์เราต้องตั้งแรงดันที่สูงขึ้นนะครับผม อันนี้สำหรับลูกแรกนะฮะ เพราะว่าแบตแต่ละลูกนี่การกินกระแสมันจะไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูลูกที่2ลูกแดงกัน นะฮะ นี่คือลูกที่2นะครับผม กระแสจะอยู่ที่ 5 แอมป์นะฮะ เดี๋ยวเราวัดแรงดันที่ แรงดันที่ตกค่อมนะฮะ ที่ตัวแบตดูนะครับผม สำหรับแบตลูกนี้ แรงดันที่มาตกที่ตัวแบต 13.4 เดี๋ยวนะฮะแรงดันมันตกนิดนึง ป๊าบไอกระแสตกนะฮะ5 แอมป์โอเค แรงดันที่ตัวแบตจะอยู่ที่ 13.5 เอง นะครับผม แล้วแรงดันที่ตัว PWM แรงดันที่ PWM นะฮะ ไหนเอ่ยมองเห็นไหม 15.16 เห็นไหมฮะมันแบตแต่ละลูกนี่ แรงดันจะแตกต่างกัน นะฮะ ขึ้นอยู่กับตัวแบตเองด้วยว่าแบตเนี่ย มันมีประสิทธิภาพ ที่จะดัน ต้านเครื่อง PWM ของเราแค่ไหนนะฮะ ยิ่งแบตมีสุขภาพที่ดีเนี่ยแรงดันต้านก็จะ ดีขึ้นไปด้วย PWM ก็ต้องใช้กำลังเยอะขึ้นนะฮะ เห็นไหมฮะ ตัวนี้ก็จะประมาณ 5 แอมป์เหมือนกัน นะฮะ ประมาณ 5 แอมป์สามารถปรับได้อีกนิดนึงนะ5 แอมป์ นะครับผม เพราะฉะนั้น การชาร์จแบต แรงดัน จะไม่ได้เป็นตัวกำหนดนะครับผม ว่า จะอยู่ที่เท่าไหร่ แต่เราก็ประเมินเอาว่าการชาร์จของเราเนี่ย แรงดัน โดยปกติจะอยู่ที่13 14 15 16 17 18 หรือแม้แต่ถึง 20 โวลต์ได้ นะครับผมแต่เราจะ มาให้ความสำคัญกับกระแสที่เดิน นะฮะ ก็คือการชาร์จของเราโดยปกติ ก็ใช้อยู่ที่ 10% 15% 20% นะครับผม อันนี้เราก็ดูเอาว่าทำยังไงเราถึงจะ ให้กระแสมันเดินได้ตามที่เราต้องการ เราก็เพิ่มแรงดันไว้ แรงดันพูดง่ายๆก็คือ แรงดันถ้าแบตมันมี 12 โวลต์ตัวนี้มันมีเยอะหน่อยก็จะดันได้เยอะหน่อยกระแสก็จะวิ่งได้ดีขึ้น ยิ่งแรงดันสูงก็จะดันได้เยอะขึ้นนะฮะกระแสก็จะวิ่งได้ดีขึ้น นี่แหละฮะก็คือมันไม่ได้ตายตัวนะครับผม สำหรับคลิปที่สำหรับ คอมเมนต์ของเพื่อนๆที่ถามเข้ามาบ่อยๆนะครับผม ก็เดี๋ยวก็ให้มาดูที่คลิปนี้ อธิบายนะครับจะได้เข้าใจกันทุกคน นะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ